คนนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นผู้ซึ่งมีความสามารถสูงในการจัดอีเวนต์ซึ่งเป็นอีเวนต์ซึ่งเปิดโอกาสให้อินฟลูเอนเซอร์หรือผู้ซึ่งมีอิทธิพลทางความคิดเนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมงานกันนะครับในเวทีปราศรัยและเวทีการกล่าวสุนทรพจน์รวมทั้งเวทีการจัดดีเบต ที่เปิดโอกาสให้หลักความคิดทางด้านการเมืองของฝั่งอนุรักษ์นิยมในสหรัฐเนี่ยเป็นที่ได้รับโอกาสในการได้รับการเผยแพร่นะครับคือชาร์ลีเคิร์กเนี่ยเขาอยู่กับองค์กรซึ่งมีชื่อว่า Turning Point USA เขาเป็นหัวหอกหลักเลยในการขับเคลื่อนกระบวนการในการสร้าง Young Conservative หรือสร้างพลเมืองซึ่งจะนิยมในทัศนคติในแบบที่อาจจะถูกตีตราว่าเป็น Conservative ในเวอร์ชันของการเมืองในสหรัฐนะครับที่ผมอธิบายมามันอาจจะดูแล้วมันเหมือนอ้อมๆพิกลกับคำพูดซึ่งผมเลือกใช้ แต่ว่าถ้าจะพูดตรงๆก็คือว่าชาร์ลีเคิร์กเนี่ยเป็นคนซึ่งใช้ภาษาได้เก่ง แล้วก็จัดอีเวนต์ได้เก่ง แล้วก็มีศักยภาพในการที่จะรวมบรรดาอินฟลูสายต่างๆ ซึ่งอาจจะมีทัศนคติทางการเมืองสอดคล้องกันเนี่ยให้มาออกงานแล้วก็แสดงวิสัยทัศน์แล้วก็โน้มน้าวให้ประชาชนชาวอเมริกันโดยเฉพาะในกลุ่มระดับอายุประมาณ 18 ถึง 23 เนี่ยซึ่งเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยต่างๆ ชาร์ลีเคิร์กจะมีศักยภาพมากในการที่จะระดมคนมา brainstorm แล้วก็มาขึ้นเวทีพูดปลุกให้คนนั้นมีความรู้สึกเลยว่าปัญหาของสหรัฐเนี่ยก็คือประชาชนนั้นห่างไกลพระเจ้า คือชาร์ลีเคิร์กเนี่ยเขาไม่ได้เป็นบาทหลวงแล้วก็ไม่ได้เป็นพระแล้วก็ไม่ได้เป็นมิชชันนารีนะฮะแต่ว่าเขาเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง ซึ่งมีศักยภาพในการล้างสมองคนอย่างเก่งกาจมาก โดยที่เขาจะใช้คำพูดของเขาในการเอาชนะในการโต้วาทีกับผู้อื่นนะฮะแล้วเขาเป็นคนซึ่งพูดจาได้ฉะฉานแหลมคมแล้วก็รวดเร็ว ทั้งไหวพริบ ทั้ง speed ทั้งพลังเสียง ทั้งมนต์เสน่ห์แล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยทั้งวิธีการหักมุมในการนำเสนอประเด็น แล้วก็ที่น่ากลัวมากที่สุดก็คือว่าเขาเป็นคนซึ่งสามารถโคให้ฝ่ายต่างๆ ในฝั่งเดียวกัน ซึ่งทะเลาะกันอยู่เนี่ยสามารถมาออกงานร่วมกันได้ โดยที่สมานแผลความขัดแย้งระหว่างฝั่งอนุรักษ์นิยมกันเองได้ โดยที่เขามีอิทธิพลอย่างมากนะฮะในการทำให้คนมาเลือกประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในรอบนี้ อย่างไรก็ดีเขาเป็นคนซึ่งกล้าตั้งคำถามนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วชาร์ลีเคิร์กเนี่ยไม่ได้เป็นคนซึ่งขึ้นกับใคร เขาจงรักภักดีกับพระเจ้าเพียงผู้เดียว แต่ว่าเขาก็เคร่งครัดในศาสนาของเขามากด้วย และเมื่อเขาเคร่งครัดในศาสนาของเขามากเนี่ยเขาก็มีบทบาทหน้าที่ในการที่จะพยายามโน้มน้าวให้ผู้อื่นเนี่ยนับถือศาสนาเดียวกันกับเขา แต่ว่าไอ้ความเป็นนักการเมืองของชาร์ลีเคิร์กก็คือว่าเขาไม่ใช่แค่จะล้างสมองคุณให้นับถือศาสนาเดียวกันกับเขา ซึ่งถ้าเป็นแค่สิ่งนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นบทบาทในการเผยแพร่ศาสนาเฉยๆ ซึ่งก็ไม่ได้น่ากังวลนัก เพราะว่ามันก็มีบทบาทในลักษณะนั้นของผู้นำศาสนาในหลายประเทศนะครับ แต่ว่าในกรณีของชาร์ลีเคิร์กเนี่ยเขามีศักยภาพในระดับที่คล้ายๆกับมาลาไฟนั้นมี ในกรณีของเจโบโซนาโรแล้วก็บราซิล ถึงแม้ว่าชาร์ลีเคิร์กไม่ได้เป็นแบบเจ้าของโบสถ์หรือเป็นผู้นำทางศาสนา ซึ่งมีตำแหน่งอย่างเป็นทางการในคริสตจักรในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเลย แต่ว่าเขาคือกลไกหลักในการเผยแพร่อิทธิพลทางความคิดซึ่งใช้ศาสนาเป็นพื้นฐาน แต่ว่าปัญหาของชาร์ลีเคิร์กก็คือว่าเขาเก่งมากในการทำให้คนเชื่อว่าถ้าเกิดจะเป็นคริสตศาสนิกชนที่มีคุณภาพในสหรัฐเนี่ยจะต้องเป็นชาวคริสต์ที่เลือกพรรครีพับลิกันและไม่ใช่แค่เลือกพรรครีพับลิกันต้องเลือกพรรครีพับลิกันในรอบที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องเลือกทรัมป์ด้วย ปัญหาของชาร์ลีเคิร์กเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาปันใจไปให้ทรัมป์แล้วก็ไม่พร้อมเลือกคนอื่น คือในวันที่โดนัลด์ทรัมป์ไม่อยู่เนี่ยชาร์ลีเคิร์กเนี่ยจะเป็นคนซึ่งมีบทบาทสำคัญในการชักจูงมวลชน ประชาชนชาวอเมริกัน ให้ไปเลือกคนอื่นต่อไป พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าชาร์ลีเคิร์กเนี่ยตัดสินใจที่จะสนับสนุนนักการเมืองฝั่งรีพับลิกันคนใดคนหนึ่ง ซึ่งในอนาคตไม่ใช่ทรัมป์เนี่ยชาร์ลีเคิร์กก็มีความน่าเชื่อถือในระดับที่สามารถชักจูง ให้คนนั้นไปเลือกแกนนำพรรครีพับลิกันคนอื่นได้ นะเพราะฉะนั้นมันมี 3 บทบาทจริง ๆ แล้วในตัวตนของชาร์ลีเคิร์กซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าความที่เขาทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมเนี่ยเขาก็เลยโดนเก็บเขาโดนยิงตายเมื่อคืนนี้ตามเวลาประเทศไทยนะครับเป็นช่วงกลางวันตามเวลาของสหรัฐนะครับซึ่งเขาถูกยิงตายในขณะที่เขาจัดอีเวนต์คุณต้องเข้าใจนะฮะชาร์ลีเคิร์กเนี่ยเขาขยันมากด้วย คือไอความเก่งหรือความฉลาด แล้วก็ความพร้อมในการใช้คำพูดในการโน้มน้าวให้คนคิดว่าถ้าเกิดเป็นผู้ซึ่งเคร่งครัดในศาสนาคริสต์จะต้องเลือก Republican แล้วจะต้องเลือกทรัมป์อะไรแบบนี้วาทกรรมในการหาเสียงเช่นนี้เนี่ยซึ่งก็ดึงมวลชนมาได้เยอะนะมันคล้ายๆกับที่มาลาไฟในกรณีของบราซิลเนี่ยเขาพยายามที่จะบ่มเพาะให้คนซึ่งมาโบสถ์เขาในบราซิลเนี่ยมีความรู้สึกเลยว่าถ้าเกิดเป็นคนซึ่งเคร่งครัดในศาสนาเนี่ยไปเลือกคนอื่นไม่ได้นอกเหนือไปจากเจบอลโซนาโรสแต่ว่าผมเราจะบอกว่านั่นไม่ใช่อาวุธที่ชาร์ลีเคิร์กเนี่ยเขาใช้ได้เก่งที่สุดนะฮะอาวุธที่ชาร์ลีเคิร์กใช้ได้เก่งที่สุดเนี่ยก็คือเขาเป็นคนซึ่งโคตรขยันเลยฮะคือหมายความว่าเขาสามารถจัดงานอีเวนต์ตามมหาวิทยาลัยแต่ละแห่งได้เนี่ยสัปดาห์นี้เขาจัดที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งสัปดาห์ถัดไปเขาจัดที่มหาวิทยาลัยอีกแห่งหนึ่งสัปดาห์ถัดไปเขาวางแผนจัดที่มหาวิทยาลัยอีกแห่งหนึ่งชาร์ลีเคิร์กเนี่ยมีอัตรา conversion rate สูงไปกว่าผู้ซึ่งเป็น missionary ซะอีกคือความน่าเกรงขามของชาร์ลีเคิร์กคือว่าเขาพูดเก่งเขามีเสน่ห์และเขามุ่งมั่นในความเชื่อที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเคร่งครัดในศาสนาคริสต์เนี่ยต้องเลือก Republican และต้องเลือก Republican สายที่จะพร้อมที่จะเปลี่ยนผู้พิพากษาศาลฎีกา ให้เป็นคน ของฝั่งอนุรักษ์นิยม คือเขาพร้อมจัดอีเวนต์เนี่ยทุกๆ สัปดาห์เพื่อที่จะโน้มน้าวให้พลเมืองชาวอเมริกัน คนรุ่นใหม่เนี่ยแปรพักตร์จากพรรคเดโมแครตแล้วก็มาเลือกรีพับลิกันในอนาคต และเขาพร้อมชักจูงไปถึงจุดที่ว่า ประธานาธิบดีคนต่อไปของ Republican ก็ต้องเป็นคนซึ่งมีความพร้อมในหลักความคิดด้านศีลธรรมทางศาสนาที่จะรุกคืบในเรื่องต่างๆ ซึ่งจะรวมไปถึงการลบล้างสิทธิ์ในการแต่งงานกันระหว่างคนซึ่งมีเพศสภาพเดียวกัน ก็คือ gay marriage เนี่ยจะต้องลบทิ้งด้วย ซึ่งเอาจริงแล้วแค่ณเวลานี้เนี่ยในศาลสูงสุดของสหรัฐเนี่ยคะแนนเสียง6-3 ของฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ย สิทธิ์ในการแต่งงานของชาวเกย์อาจจะสะเทือนแล้วก็ได้นะฮะถ้ามีคำวินิจฉัยในรอบต่อไปออกมา ที่คืนตำแหน่งหน้าที่การงานให้กับเจ้าหน้าที่ในระดับมลรัฐที่ถูกไล่ออกเพราะว่าเธอปฏิเสธที่จะจดทะเบียนสมรสให้กับคู่เกย์คือแค่ในทุกวันนี้เนี่ยฝั่ง conservative ก็ครองเสียงข้างมากในศาลฎีกาในสหรัฐแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าชาร์ลีเคิร์กสามารถได้รับโอกาสในการทำงานไม่รู้จักจบไปได้เรื่อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าชาร์ลีเคิร์กมี conversion rate ซึ่งสูงไปกว่า missionary แปลว่าเขา convert คนเนี่ยจากที่ไม่นับถือศาสนาอะไรเลย ผ่าน messaging ทางการเมืองของเขาเนี่ยไปสู่ความที่คนคนนั้นเนี่ยจู่ๆนับถือศาสนาคริสต์เสร็จแล้วไม่ใช่นับถือศาสนาคริสต์เฉยๆแต่ว่าเชื่อด้วยว่าถ้าเกิดนับถือคริสต์ต้องเลือก Republican เท่านั้นไอ้ความสุดยอดของชาร์ลีเคิร์กก็คือว่าเขาทำให้ Republican เนี่ยสายทรัมป์ซึ่งในอนาคตก็ไม่เป็นทรัมป์อยู่แล้วเพราะทรัมป์เขาแก่ละวันหนึ่งสมมติว่าชาร์ลีเคิร์กเขาไม่เอาทรัมป์เขาจะ back up คนอื่นเขาก็มีอิทธิพลและมีความน่าเชื่อถือกว่านักการเมืองมากพอไงคือชาร์ลีเคิร์กไม่ได้เป็นคนปลิ้นปล้อนไม่ได้เป็นคนกลับกลอกชาร์ลีเคิร์กเป็นคนซึ่งมีหลักการแล้วก็เคร่งครัดในศาสนาจริงนะแล้วก็ใช้ชีวิตให้มันเป็นตัวอย่างสำหรับคนรุ่นใหม่ด้วยนะมีครอบครัวมีลูกดูภาพพจน์โอเค แล้วก็ดูว่าเป็นคนซึ่งมีความหมั่นเพียรในสิ่งที่ทำอยู่ แล้วก็ดูเหมือนว่าเป็นคนซึ่งแคร์แต่ทุกคำพูดซึ่งออกมาจากปากของเขาเนี่ยออกแบบมาเพื่อโน้มน้าวให้คุณเคร่งครัดศาสนามากขึ้น เสร็จแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยโน้มน้าวให้คุณเชื่อได้ว่าเป็นพรรค Republican สายเคร่งครัดศาสนาเท่านั้น ที่ควรที่จะผูกขาดความนิยม ในหมู่พลเมืองประชาชนชาวอเมริกัน สายอนุรักษ์นิยมทั้งหมด แล้วชาลีเคิร์กก็จะมีอิทธิพล convert คนให้มีทัศนคติเช่นนี้ว่า Republican เนี่ยแหละ ผูกขาดความจงรักภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้า นี่คือความเก่งของชาลีเคิร์กและผมเชื่อว่านี่คือเหตุผลที่ชาลีเคิร์กโดนยิงตายเมื่อคืนนี้ เพราะว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาออกแบบประเทศมาไม่ใช่แค่ให้มีอิสรภาพในการที่จะนับถือศาสนาอะไรก็ได้สหรัฐอเมริกาออกแบบประเทศมาให้มีอิสรภาพจากความจำเป็นที่จะต้องถูกโน้มน้าว ให้นับถือศาสนาใดเลยด้วยซ้ำสหรัฐอเมริกาออกแบบมาไม่ใช่แค่ให้มี freedom of religion สหรัฐอเมริกาออกแบบมาให้มี freedom from religion นะเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยผมคิดว่าชาลีเคิร์กนั้นน่ากลัวจนเกินไปจนในที่สุดเขาโดนเก็บคราวนี้ประเด็นก็คือว่ามันมีอีกทฤษฎีหนึ่งซึ่งมีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันก็คือว่าชาลีเคิร์กเป็นคนซึ่งเขาเรียกว่าไม่ drink ไม่ drink หรือไม่ดื่ม Kool-Aid Kool-Aid คือยาล้างสมองนะฮะประเภทสั่งแถวตรงก็แถวตรงอะชาลีเคิร์กเนี่ยเป็นอินฟลู MAGA ก็จริงแต่ว่าเขาไม่ได้ขึ้นกับ MAGA Republican เขาคือผู้สร้างมวลชน เขาไม่ได้คล้อยตามผู้นำมวลชนชาร์ลีเคิร์กไม่ได้คล้อยตามทรัมป์ชาร์ลีเคิร์กเนี่ยหว่านเมล็ดพันธุ์ให้กับ conservatism ในสหรัฐ ให้พลเมืองชาวอเมริกันพร้อมเลือกพรรค conservative มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นชาร์ลีเคิร์กเนี่ยเขาไม่ได้เป็นสาวกทรัมป์แต่ว่าเขา build ฐานให้คนเลือกทรัมป์มากขึ้น แต่สิ่งที่น่ากังวลเกี่ยวกับชาร์ลีเคิร์กก็คือว่าเขาเองเนี่ยไม่ดื่มยาล้างสมองเขาเรียกว่าไม่ drink Kool-Aid เนี่ยสมมติคุณไปร่วมลัทธิแล้วคุณอยู่ในลัทธิซึ่งบังคับให้คุณบริจาคเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ส่วนตัวของผู้นำลัทธิเสร็จแล้วในที่สุดในวันสุดท้ายก่อนทิ้งลัทธิเขาบอกให้คุณฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยมันจะมียาซึ่งเอาไว้ดื่มในระยะสุดท้ายเอาไว้ล้างสมองเนี่ยแล้วก็ฆ่าตัวตายไปด้วยอ่ะอย่างนั้นเขาเรียกว่า Kool-Aid ชาร์ลีเคิร์กไม่ดื่มยาล้างสมองของคอนเซปต์ที่พยายามที่จะโน้มน้าวให้คนอเมริกันเชื่อมาตั้งแต่เด็ก ว่าผลประโยชน์ของรัฐอิสราเอลเนี่ยเป็นผลประโยชน์ของสหรัฐชาร์ลีเคิร์กเนี่ยเป็นนักเคลื่อนไหวคนหนึ่งซึ่งเคยไปไม่ว่าจะเป็นที่เทลอาวีฟหรือไปที่นครเยรูซาเล็มชาร์ลีเขาเป็นคนซึ่งเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดกับคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเบนชาปิโรไม่ว่าจะเป็นนายโดนัลด์ทรัมป์ไม่ว่าจะเป็นแคนดิสโอเวนไม่ว่าจะเป็นคนอื่นเนี่ยชาร์ลีเคิร์กเคลื่อนไหวมาหมดแล้วนะฮะเขาไปเยี่ยมชมนิทรรศการพิพิธภัณฑ์ต่างๆของรัฐของชาวยิวที่ประเทศอิสราเอลนะครับแล้วก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีโดยเบนจามินเนทันยาฮู แต่ชาร์ลีเคิร์กเนี่ยถึงแม้ว่าเขามุ่งมั่นในการสร้างฝั่งอนุรักษ์นิยมในสหรัฐ เขามีหน้าที่ในการหว่านเมล็ดพันธุ์และเขามองว่าหน้าที่นั้นเนี่ยมาจากพระเจ้า คือชาร์ลีเคิร์กเนี่ยมันของจริง มันไม่ใช่นักการเมือง มันไม่ต้องการตำแหน่งทางการเมือง คือมันเชื่อเลยตัวมันเนี่ยอายุ 30 กว่าเองนะฮะเพิ่งมีลูกเนี่ยน่าสงสารมากเนี่ยแล้วก็ภูมิใจเป็น Family Man มาก รักครอบครัวมาก เชื่อในบทบาทของตนเองที่จะเป็นต้นแบบของคนซึ่งไม่ใช่แค่เคร่งครัดในศาสนา แต่ว่าเลี้ยงดูครอบครัวเป็น Family Man ที่สมบูรณ์ เสร็จแล้วในขณะเดียวกัน เขาเชื่อว่าพรรค Republican ของเขานี่แหละ คือพรรคซึ่งจะนำคำสอนของศาสนาของพระผู้เป็นเจ้า มาช่วยค้ำจุนระบบศีลธรรมในโลก และเขาเชื่อได้ว่าอเมริกาเป็นตัวอย่างของประเทศที่ต้องทำหน้าที่นั้นให้ประเทศอื่นได้เห็น เขาเชื่อในคอนเซปต์ที่อเมริกาเป็น beacon of democracy คือพูดง่ายๆคือว่าเขารักของเขาแบบนั้นแต่เขาของจริงคือเขาไม่ได้โกหกหลอกลวง แล้วชาร์ลีเคิร์กเนี่ยเมื่อคืนนี้ถูกยิงตายนะครับในขณะจัดอีเวนท์ที่มหาลัยก็เป็นข่าวใหญ่มาก เพราะว่าเขาไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ธรรมดา เขาคืออินฟลูเอนเซอร์ที่ organize event ให้อินฟลูเอนเซอร์คนอื่น ซึ่งเป็นระดับรองลงมาจากเขาเนี่ยนะฮะซึ่ง organize งานไม่เก่งเท่าเนี่ยชาร์ลีเคิร์กคือคนซึ่ง organize งานให้คนอื่นมาร่วมงานอีกทีหนึ่งชาร์ลีเคิร์กเป็นระดับที่ organize งานที่ให้คนอื่น ยกตัวอย่างเบรตคูเปอร์ยกตัวอย่างแคนดิสโอเวนยกตัวอย่างแม้กระทั่งคนซึ่งเป็นบุคลากรในเครือของเบนชาปิโร The Daily Wire ชาร์ลีเคิร์กเป็นคนซึ่งเป็นมือระดับ organize งานให้ทุกคนซึ่งเป็นอินฟลูนะมาร่วมงานภายใต้เขาอีกทีหนึ่ง ผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักสอบสวนกลาง FBI Kash Patel เนี่ยที่ทรัมป์เอาไปตั้งเป็น ผอ FBI เนี่ยพวกนี้ก็มาโผล่ในงานที่ชาร์ลีเคิร์กจัดชาร์ลีเคิร์กจัดอีเวนท์ทีเนี่ยระดมทุนได้เยอะ และเป็นมือประสาน10ทิศสร้างความปรองดองในฝั่งเดียวกันด้วยชาร์ลีเคิร์กไม่ใช่คนที่จะสร้างความเกลียดชังในหมู่ฝั่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นคนนี้เป็นคนซึ่งเป็นตัวท็อปของฝั่งขวาในสหรัฐเขาจึงโดนเก็บ เขาคือตัวท็อปในการ organize และ influence เขาไม่ใช่อินฟลูที่จัดรายการเฉยๆ เขาเป็นอินฟลูซึ่งจัดรายการจัดอีเวนต์และดึงคนอื่น ซึ่งจัดรายการและเป็นอินฟลูเนี่ยมาร่วมงานอีกทีหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเขาจัดอีเวนต์อย่างไม่หยุดยั้งในทุกมหาวิทยาลัยไปเรื่อยๆ เป้าหมายของชาร์ลีเคิร์กคือทำให้ทุกคนในสหรัฐนับถือศาสนาคริสต์อย่างเคร่งครัด และทำให้ทุกคนนั้นเลือกพรรครีพับลิกันหมดเลยทุกคนเป้าหมายของชาร์ลีเคิร์กคือฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พรรคเดโมแครตหรือไม่ก็แปลงทัศนคติของแกนนำพรรคเดโมแครตให้มันเป็นมาเหมือนรีพับลิกันชาร์ลีเคิร์กเนี่ยสุดโต่งแต่ว่าเขาสุดโต่งอย่างที่ไม่ได้เป็นความสุดโต่งที่มากับความเสแสร้งเขาสุดโต่งอย่างจริงใจจริงจังโดยที่เขาไม่ได้อยู่ภายใต้อิทธิพลของคนอื่นเลยไม่ได้อยู่ภายใต้อิทธิพลของอามิสสินจ้างด้วย คือแม่งคือของจริง คือมันเชื่อของมัน แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมประเด็นก็คือว่าหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเขาโดนมอสซาดเก็บ เพราะว่าอินฟลูระดับชาร์ลีเคิร์กเนี่ยเขามีศักยภาพในการชักจูงประชาชนชาวอเมริกัน ให้ปฏิเสธเรื่องหลอกเด็กที่หลอกเด็กชาวอเมริกันมาเป็นเวลานานไอ้เรื่องหลอกเด็กซึ่งหลอกเด็กชาวอเมริกันมาเป็นเวลานานที่เบนช p เปโรเดลี่ไวร์เนี่ยมีส่วนร่วมในการขยายความคิดนี้ด้วยเนี่ยเรื่องหลอกเด็กซึ่งหลอกเด็กอเมริกันมาเป็นเวลานาน รวมทั้งตัวผมด้วยในขณะที่ผมโตที่นั่นก็คือว่าผลประโยชน์ของชาติอิสราเอลเนี่ยมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับผลประโยชน์ของชาติของสหรัฐ อันนี้มันเป็น story ซึ่งหลอกคนอเมริกันมาเป็นเวลานานแล้วก็ระยะหลังคนอเมริกันเขาเริ่มตาสว่างขึ้นกับเรื่องนี้คราวนี้ชาร์ลีเคิร์กเองเขาเป็นคนซึ่งเคยกล้าพูดว่ามีความเป็นไปได้ว่ารัฐบาลเนทันยาฮูเนี่ยแหละอาจจะตั้งใจปล่อยให้เหตุการณ์ที่ฮามาสเข้ามาฆ่าพลเรือนในงานคอนเสิร์ตย้อนกลับไปในวันที่ 7 ตุลาคมเนี่ย 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยที่เป็นชนวนนำมาสู่การปฏิบัติการสงครามเอาคืนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ในรอบนี้ โดยรัฐบาลของเนทันยาฮูเนี่ยนะฮะ IDF เนี่ยชาร์ลีเคิร์กเคยกล้าที่จะพูดว่าเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ซึ่งรัฐบาลอิสราเอลตั้งใจปล่อยให้เกิด เพราะว่าต้องการสร้างความชอบธรรมในการบุกเอาคืนฮามาสแล้วก็ต้องการสร้างสงครามโดยที่อิสราเอลจะได้มีความชอบธรรมในการรบกับหลาย ๆ ประเทศในภูมิภาคเป็นเวลาอย่างน้อย 3 ปี เพื่อ save รัฐบาลเนทันยาฮูชาร์ลีเคิร์กเนี่ยเป็นคนซึ่งไม่เชื่อในทัศนคติดั้งเดิม ว่าผลประโยชน์ของพรรครีพับลิกันผลประโยชน์ของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ผลประโยชน์ของชาวประชาชนชาวอเมริกันเนี่ยผูกติดอยู่กับผลประโยชน์ของชาวยิวในอิสราเอลชาร์ลีเคิร์กไม่ดื่มยาล้างสมองยี่ห้อนั้น ชาลีเคิร์กเป็นอินฟลูฝั่ง Republican ซึ่งมีอิทธิพลทำให้คนเลือกทรัมป์ก็จริง แต่ชาลีเคิร์กไม่ได้คล้อยไปตามวาทกรรม Influence Campaign ของฝ่ายข่าวกรองของอิสราเอลและกองทุนซึ่งสนับสนุนนักการเมืองแทบจะทุกคนในสหรัฐ ซึ่งเป็น AIPAC ซึ่งได้เงินจากนักธุรกิจชาวอิสราเอลชาลีเคิร์กไม่ซื้อแนวคิดนั้นเลย และเป็นคนซึ่งเป็น free thinker ซึ่งมีความจงรักภักดีต่อศาสนาของตัวเองเพียงอย่างเดียวและพระเจ้า ชาลีเคิร์กเป็นคนซึ่งมีศักยภาพในการหว่านเมล็ดพันธุ์ให้ประชาชนชาวรีพับลิกันทั้งหมดเนี่ยทิ้งไอเดียและปลดแอกตนเองจากสิ่งโกหกงมงาย ที่พยายามที่จะเอามาใช้ในการหลอกเด็กอเมริกันตั้งแต่เด็กจนโต ว่าผลประโยชน์ของรัฐอิสราเอลคือผลประโยชน์ของสหรัฐ ซึ่งมันไม่ใช่มันคนละประเทศ พูดง่ายๆคือชาลีเคิร์กไม่ได้เป็นนักเคลื่อนไหว ที่จะถูกซื้อโดยเงินของนักล็อบบี้ทรงอิทธิพล ชาวอิสราเอลอิสราเอลล็อบบี้ซื้อชาลีเคิร์กไม่ได้อิสราเอลล็อบบี้อาจจะซื้อนักการเมืองปีกริพับลิกันได้เยอะ แต่ชาลีเคิร์กเป็นคนซึ่งมุ่งมั่นในคำสอนของพระเจ้า เพราะฉะนั้นไม่สามารถถูกกระตุ้นได้ด้วยเงิน อายุน้อยมากและเก่งมากนะฮะ ของจริงนะฮะ ก็ Legacy 31 ปีนี่คือไม่ธรรมดานะครับชาลีเคิร์ก MAGA influencer และเป็นที่เคารพรักของเพื่อนฝูงด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นคนซึ่งไม่เคยสาดฝั่งเดียวกัน สิ่งที่จะได้รับการเคารพรักโดยเพื่อนฝูงเนี่ยคือเป็นคนซึ่งไม่เคยด่าฝั่งเดียวกัน แล้วเขารู้ว่าฝั่งเดียวกันยังไงยังไง ทุกคนมีความคิดเห็นที่แตกต่าง แต่ว่าเป็นคนซึ่งไม่สาดไม่ซัดไม่หาเรื่อง คนซึ่งเคลื่อนไหวที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ฝั่งเดียวกัน และนั่นคือเหตุผลที่เอาจริง ๆ แล้วในฝั่ง Republican กันเองระยะหลังเนี่ยมีความเป็นปึกเป็นแผ่นอย่างมากจนนำมาสู่ชัยชนะของโดนัลด์ทรัมป์เพราะว่าอินฟลูฝั่งเดียวกันจะไม่สาดกันเอง คุณสังเกตดูที่ไหนเนี่ยถ้ามีอินฟลูเอนเซอร์ฝั่งเดียวกันด่ากันเองเมื่อไหร่เนี่ยเริ่มพัง คือคนนี้เป็นคนซึ่ง organize ให้ไม่มีการหาเรื่องกันเองนะครับ คนไหนทะเลาะกันเขาประสานเชิญมาคุยกันหมด คนนี้คือมือประสานด้วย Dark normal of political violence still shocks the nation ไม่ new นะฮะ ความรุนแรงเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองสหรัฐมาโดยตลอดนะครับ ความรุนแรงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของประชาชนชาวอเมริกา การยิงกันตายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของประชาชนชาวอเมริกัน ไม่ว่าจะเป็นในปีกของการเมืองหรือไม่การเมืองนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ใหญ่ในวันนี้นะครับ เหตุการณ์ที่ยังตามหาอยู่ว่าใครเป็นคนยิงนะครับ แต่ว่านี่คืออินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อปนะครับอินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อปเพราะฉะนั้นยิงนกด้วยกระสุนนัดนี้เนี่ยกำจัดได้หลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นคอนเซปต์ที่จะเปิดโอกาสให้ประชาชนชาวอเมริกันนั้นถูกปลดแอกตนเองจาก storyline เดิม ซึ่งได้รับการล้างสมองมาตั้งแต่วัยเด็ก ว่าอิทธิพลของรัฐอิสราเอลนะฮะช่วยเหลือเกื้อกูลให้ผลประโยชน์ของสหรัฐมีมากขึ้นในตะวันออกกลางอยู่เสมออะไรแบบนี้นะฮะในที่สุดแล้วรัฐบาลเนทันยาฮูก็พิสูจน์แล้วว่าไม่ได้อยู่ภายใต้อิทธิพลของสหรัฐเลยอยู่ดี แล้วไม่ได้ช่วยอะไรสร้างความแตกแยกมากขึ้นด้วย นอกเหนือไปจากนั้นชาร์ลีเคิร์กเนี่ยมีศักยภาพในการชี้ว่าใครจะเป็นผู้นำคนต่อไปของฝั่งอนุรักษ์นิยมในเวลาที่ทรัมป์ไม่อยู่แล้ว และเขาเก่งมากในการโน้มน้าวให้คนเนี่ยทิ้งพรรคเดโมแครตข่าวเบอร์หนึ่งนะครับในสหรัฐ เช้าวันนี้ Conservative activist Charlie Kirk dies after being shot at a Utah event. ก็เป็นคนซึ่งอุทิศตนต่อพรรคแล้วก็อุทิศตนต่อหน้าที่แล้วก็ผมคิดว่าที่สำคัญคือเป็นคนซึ่งไม่เป็น hypocrite นะครับซึ่งหมายความว่าเขาไม่ใช่แค่ทำเป็นเหมือนตนเองมีศาสนาในจิตใจ แล้วก็มีกิจวัตรมีกิจกรรมที่เป็นการประกอบพิธีการทางศาสนา ในหลายประเทศเนี่ยผู้นำประเทศนะครับในทุกระดับไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองสูงหรือต่ำกว่านั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่มีกิจกรรมทางศาสนาซึ่งปฏิบัติเป็นพิธีกรรม ก็คือว่าไม่ได้มีศาสนาในจิตใจจริง ๆ แต่ว่าต้องปฏิบัติเป็นพิธีกรรมเพื่อให้พลเมืองนั้นเคารพ อันนั้นเป็น hypocrite นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ได้ว่านะฮะมันก็เป็นตามไปตามเนื้อผ้า แต่ว่าอย่างไรก็ดีชาลีเคิร์กนี่คือมีศาสนาในจิตใจและไม่ได้ปฏิบัติเป็นเพียงกิจวัตรนั้นเขาไม่ได้เป็น hypocrite ในสิ่งที่เขาเป็น ก็ของจริงนะฮะแล้วก็คนจริงแล้วก็เก่งมาก แล้วก็เป็นคนซึ่งสร้างฐาน MAGA มา ไม่ได้เป็นสาวกนักการเมือง เป็นผู้ซึ่งมีส่วนสำคัญในการหว่านเมล็ดพันธุ์ให้ประชาชนชาวอเมริกันเป็นอนุรักษ์นิยมมากขึ้น แล้วเป็นคนซึ่งทำจากใจ ไม่ได้ทำเพราะเงิน แล้วไม่ได้ทำเพราะเป็นลูกน้องหรือเป็นบริวารนักการเมืองคนไหนนะครับของจริงนะฮะก็ rest in peace ผมติดตามคนนี้มานานนะครับ แล้วก็เป็นคนซึ่งเวลาโต้เถียงอะไรกับใครก็ไม่เคยแพ้ด้วย ภาษาไหวพริบฉะฉานมากนะฮะเก่งจริงอายุ 31 ปีนะครับแล้วก็เป็น Family Man ที่ดีด้วยเพิ่งมีลูกนะฮะ คุณรู้ไหมว่าทำไมชาลีเคิร์กโดนเก็บ เพราะว่าชาลีเคิร์กเนี่ยมันเหมือนธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจผสมกับหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุล เสร็จแล้วมันเสือกไปอยู่ฝั่งขวา เสร็จแล้วมันเสือกขยันจัดอีเวนต์เนี่ยได้ทุกๆ สัปดาห์ในทุกๆมหาวิทยาลัย เพื่อล้างสมองให้คนอเมริกันเนี่ยมาเลือกริพับลิกันโดยที่บ่มเพาะให้คนอเมริกันคนรุ่นใหม่เชื่อว่าต้องเคร่งครัดศาสนา และถ้าเคร่งครัดศาสนาเนี่ยนะฮะเชื่อมั่นในพระเจ้ายิ่งต้องเลือกริพับลิกันต่อสู้ไม่ให้ผู้หญิงสามารถทำแท้งอย่างเสรีได้ ต่อสู้เพื่อไม่ให้คนที่เป็นเกย์แต่งงานกันได้ ชาลีเคิร์กเนี่ยคือคนนั้น แล้วโน้มน้าวให้คนเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นขวาได้ ในประเทศซึ่งเขาไม่ต้องการขวา ชาลีเคิร์กเลยถูกยิงตายเมื่อคืนนี้อายุ 31 ปี น่าเศร้า